สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เนเน่มีคันนี้มานำเสนอใครที่กำลังหารถใช้งานรถคอกนะคะ อยากเอาไปลุยอยากเอาไปบรรทุก และช่วงนี้ทุเรียนด้วยหน้าทุเรียนด้วยใช่ไหมได้เป็นเพลาลอยด้วยนะคะ ได้เป็นเพลาลอยได้บรรทุกหนักราคาเบา และที่สำคัญคันนี้ช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงเอาไปเลยคันนี้น้องเป็นแก๊สจ้ะน้องเป็นแก๊สเป็นตัว ซี เอ็น จี นะจ๊ะน้องเป็นตัว ซี เอ็น จี คันนี้ราคาโคตรเบาแต่ก่อนไปพูดถึงราคาให้ดูความสวยก่อน คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo เดี๋ยวขออนุญาตดูเครื่องนิดนึงคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด ตัว J นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ตัว J นะคะ ราคาเบาๆ รถปี สองพันสิบสาม นี่นี่ให้ดูสี สีขาวเนี่ยเป็นสีขายดีมากๆสำหรับร้านเรา เพราะถ้าใครสังเกตรถคอกที่ร้านนะ จะรู้เลยว่ามีแต่สีขาว สีขาว สีขาว ขาว ขาว ขาวขาวนะคะ ตาไฟเนาะ ตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ก็ยังใสอยู่ให้ดูใกล้ๆ ยังใสอยู่นะคะ ยังมองเห็นชัดเจนนะจ๊ะ และที่สำคัญด้านล่างนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ไว้เวลาแบบเราขนของบางทีออกจากสวนทุลงทุเรียนเนาะมืดๆหมอกลงนะคะ ก็ช่วยในการมองเห็นได้ดีขึ้นนะคะ คันนี้นะเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ มีฝาครอบมาให้นะคะ ยาง ใครอยากได้ยางใหม่บอกได้ แต่อันนี้ก็ยางนะ ยังดีอยู่เลยนะคะ ดอกยงดอกยางยังเหลือๆอยู่เลย แต่ถ้าอยากได้ยางใหม่บอกได้นะเนเน่เปลี่ยนให้นะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ด้านข้างนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ ส่วนฟิล์มคันนี้ติดให้ใหม่แล้วรอบคันนะคะ ติดให้ใหม่แล้วรอบคันนะ ด้ามจับตรงนี้เป็นสีดำนะคะ คอกขึ้นให้ใหม่ คอกขึ้นให้ใหม่นะจ๊ะ เป็นคอกแป๊บประปานะคะ ใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าแป๊บประปาเนี่ยทนมากนะ ทนแดดทนฝนนะคะ เป็นเกรดเดียวกับไอ้ที่เราใช้เนี่ยตามท่อน้ำท่อประปาอย่างนี้เลยทุกคน ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้ได้เป็นเพลาลอย บรรทุกสามตันขึ้นไปเลย ยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้แล้ว อันนี้ยางใหม่นะจ๊ะ ยางใหม่นะคะ ยางปี สิบเก้า แต่อันเนี้ยเป็นยางใหม่เพราะว่าเวลาเราซื้อยาง ถ้าใครได้ดูคลิปที่น้องปูเป้ซื้อยางมา จะรู้ว่าเราซื้อทีเป็นล็อตใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าช่วงล่างเขาพร้อมบรรทุกขนาดไหนนะจ๊ะ ตามมาเลย อ่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นห่วงว่าออกรถไปแล้วเนี่ยจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่ต้องนะคะ ตัวคอกตัวเพลาตัวแหนบนะที่ทำเสริมมาให้นะคะ ก็คือลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว เอาออกไปใช้งานกันได้เลย มีใบรับรองจากวิศวะให้แล้วนะจ๊ะ นี่ช่วงล่างนะคะแหนบโช้คนะคะ แล้วก็ตัวถังเนาะ อย่างที่เนบอกว่าช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงนะคะ เอาแก๊สไปวิ่งงานเนาะที่รักจ๋า ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบโทรติดต่อเข้ามาหาเนเน่เลย คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ และถ้าใครอยากรู้ราคาแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้ เดี๋ยวจะบอกให้ คันนี้นะคะ ราคาเบามากๆ ราคาไม่ถึง สามแสน ด้วย เพราะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ และที่สำคัญคันนี้นะ ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกษตรกรหรือว่าเป็นพวกพี่ๆสายวิ่งร่วมนะคะ พนักงานบริษัทพวกพี่เคอรี่หรือว่าอะไรพวกนี้นะ สามารถออกได้เลยนะคันนี้นะ บางคนน่ะ วิ่งเคอรี่ก็จริงแต่อยากแบบช่วงผลไม้อะอยากมีรถไว้วิ่งผลไม้ด้วยคันนี้ได้เลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตคันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทนะคะฟรีดาวน์เท่านั้นเลย อ่ะ พูดถึงราคาสดแล้วพูดถึงเงินดาวน์แล้วใช่ไหมอันนี้นะคันนี้นะคะผ่อนกันแค่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะตลอดอายุสัญญาไปเลยนะ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยใครอยากผ่อนถูกกว่านั้นวางเงินดาวน์ได้เลยหรือขยายปีก็ได้นะสำหรับคันนี้นะคะอันนี้ให้ดูคันหน้าก่อนลูกค้า คันนี้คันหน้าเดิมๆนะคะห้องเครื่องเดิมๆเลยสวยๆเลยนะเนี่ย รหัสยังอยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวฝากระโปรงตัวปั๊ม toyota นะคะก็ยังอยู่ รอยอาร์คยังอยู่นะคะฝากระไอตัวผ้ากันความร้อนผ้ากันความร้อนนะคะก็ตาม การใช้งานเลยตามอายุการใช้งานเลยนะคะแต่ยังสวยอยู่เลยนะยังสวยอยู่เลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะไม่มีการรั่วซึม ของเครื่อง นะห้องเครื่องสวยๆเลยใครอยากได้รีบโทรติดต่อเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว อู้ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะใครสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาคันนี้มีแค่คันเดียวย้ำว่าคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะถ้าพลาดหมดอดอย่าร้องไห้กันทีหลังนะคะใครไม่อยากพลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้เนเน่เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยและถ้าอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเนเน่คอยอ่านคอมเมนต์ลูกค้าอยู่นะเดี๋ยวจะมาจัดโปรให้ตามที่อยากได้เลยนะจ๊ะและอย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมนึกถึงเนเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ